ข่าวดีของพี่น้องเกษตรกร ตอนนี้ทางส.ป.ก.พร้อมแล้ว เปลี่ยน ส.ป.ก.เป็นโฉนด เริ่มแจกทั่วประเทศ 15 มกราคม 2567 สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านพบกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาฟังข่าวสารและข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคม 2566 กับผมก็จะมีข้อมูลหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า หลังจากที่รัฐบาลนะครับมีนโยบายหรือว่าโครงการนะครับเปลี่ยน ส.ป.ก.เป็นโฉนด ซึ่งตอนนี้ก็มีความคืบหน้านะครับเพราะว่าทาง ส.ป.ก.นะครับเตรียมความพร้อมนับถอยหลังการออกโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมอย่างเป็นทางการในวันที่ 15 มกราคม 2567 ล่าสุดนะครับแบบพิมพ์โฉนดครุฑสีเขียวหมายถึง ส.ป.ก.แล้วพร้อมแจกให้ผู้ถือครองที่ดิน ส.ป.ก. 2567 เหลืออีกบ่กี่มื้อที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่า ส.ป.ก.ได้มีนโยบายเปลี่ยนแปลงที่ดินเกษตรกร ส.ป.ก. 4-01 ซึ่งจำนวนเกษตรกรที่ถือครองที่ดิน ส.ป.ก. 4-01 ที่มีจำนวน 1.6 ล้านราย มีสิทธิ์ที่เปลี่ยน ส.ป.ก. 4-01 เป็นการแก้ไขปรับปรุงชื่อเอกสารจากเดิมโฉนดเพื่อเกษตรกรรมเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรและใส่ครุฑสีเขียว ส.ป.ก. 2567 ตามนโยบายของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้กำหนดให้ผู้ถือ ส.ป.ก. 4-01 สามารถลงทะเบียนเพื่อเปลี่ยนเป็นโฉนด โดยให้ผู้ที่มีสิทธิ์นะครับสามารถยื่นขอลงทะเบียนผ่าน2ช่องทางก็คือ ยื่นด้วยตนเองณ ส.ป.ก. จังหวัดผ่านช่องทางศูนย์บริการประชาชนโดยจะให้มีเจ้าหน้าที่พร้อมให้บริการ ซึ่งอีกช่องทางหนึ่งครับยื่นผ่านระบบบริการออนไลน์ของ ส.ป.ก. ที่เว็บไซต์ www.alro.go.th สำหรับการเปลี่ยนแปลง ส.ป.ก. 4-01 เป็นหนึ่งในนโยบายที่ร้อยเอกธรรมนัส เพิ่นได้ผลักดันการสร้างและขยายโอกาสบริการจัดการที่ดินทำกินแก่เกษตรกร โดยประกาศใช้ระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม2ฉบับ ในราชกิจจานุเบกขาเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2566 เพื่อยกระดับเอกสารสิทธิ์ ส.ป.ก. 4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร และมอบเอกสารสิทธิ์ ส.ป.ก. 4-01 จำนวน 98,020 ราย 11,060 แปลง เนื้อที่จำนวน 107,284 ไร่ ล่าสุดครับ เมื่อวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมา นายเกียรติยศทรงสง่าผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดที่ดิน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดการปฏิรูปที่ดินหรือว่าส.ป.ก.ตรวจรับแบบพิมพ์โฉนดเพื่อการเกษตร เพื่อเตรียมส่งมอบให้ส.ป.ก.จังหวัดสำหรับการออกโฉนดเพื่อการเกษตร เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่เกษตรกร ในวันที่ 15 มกราคม 2567 พร้อมกันทั่วประเทศ ตามนโยบายของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไป และนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ถือครองที่ดินส.ป.ก.นะครับเปลี่ยนเป็นโฉนด เป็นครุฑสีเขียวนะครับเริ่มออกกันทั่วประเทศนะครับเริ่มแจกจ่ายทั่วประเทศ 15 มกราคมเป็นต้นไป และจ่ายเวลานะครับ 3-4 ปีนะครับพ่อแม่พี่น้องก็จะได้เปลี่ยนส.ป.ก.เป็นโฉนดกัน ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเกษตรกรที่ถือครองที่ดินส.ป.ก. 4-01 ที่ต้องการเปลี่ยนส.ป.ก.นะครับเป็นโฉนดก็สามารถนะครับยื่นขอลงทะเบียนได้ผ่าน2ช่องทาง ก็คือยื่นด้วยตนเองที่ส.ป.ก.จังหวัด และยื่นผ่านระบบออนไลน์ เดี๋ยวกับผมจะวางลิงก์นะครับการยื่นขอลงทะเบียนนะครับเปลี่ยนส.ป.ก.เป็นโฉนดลิงก์นะครับผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดยังบ่ลงนะครับสามารถยื่นผ่านระบบออนไลน์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวกับผมจะวางลิงก์ไว้แปะลิงก์ไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้ามาลงทะเบียนกัน สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งคลิปนี้แล้วแต่เห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้ทำคลิปในเด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พบกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ